สวัสดีค่ะ นอกสถานที่ค่ะมื้อนี้มากินหมูกรอบค่ะ คะน้าหมูกรอบนำแม่โจ้เด้อค่ะแซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ หมูกรอบยั่วๆเด้อค่ะมา อร่อยมาก คะน้าคำโตๆเลย อร่อยมากเลยค่ะ ฮ้อนหลายพี่น้องค่ะ คอมเมนต์มาแหน่ค่ะอยู่ไสฮ้อนคือชลบุรีบ่ <laughs> ก็เลยมาหลบ มีร้อนมาเพิ่งเย็นค่ะ แซ่บๆพี่น้องเจ้าประจำค่ะ คะน้าหมูกรอบยั่วๆเลยจ้า มาค่ะ หมูกรอบพี่น้องค่ะ <laughs> หมูกรอบยั่วๆค่ะพี่น้อง แม่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเด้อ ค่ะ หมูกรอบยั่วๆพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะฮ้อนหลาย หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยค่ะพี่น้อง เผ็ดๆค่ะ เผ็ดร้อน <laughs> มาเด้อค่ะไผหิวข้าวมากินนำแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ หิวข้าวบ่พี่น้อง ฮ้อน100 องศาค่ะชลบุรีฮ้อนหลาย <laughs> จังหวัดอื่นฮ้อนบ่คะ ชลบุรีฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาเด้อค่ะ คะน้าหมูกรอบอีหลีจ้า คลิปนี้แม่ก็อยากขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ที่ยังเข้ามาเบิ่งมาติดตาม ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแม่สิไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ แม่ลงของกิน หรือว่าต้นหมอกต้นไม้ หรือว่าสิ่งดีๆ ประโยชน์ที่นำมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องก็คอยติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะค่ะเนาะ แม่ก็ขอสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆ ม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ ปนสาระดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เอ็นดูเมตตาช่องน้อยๆ ของแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ ช่องมือใหม่เด้อพี่น้อง ก็ซอยเบิ่งซอยแยงกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ให้พี่น้องเฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ โชคดีมีชัยสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ รวยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย